สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเรามาทดลองนี่คือเรื่องที่สุดเจ๋งอีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ในโรงงาน ซึ่งเป็นเครื่องฆ่าเชื้อโรคแต่ไม่ใช่แอลกอฮอล์จะมีพลังสูงสามารถบ้วนปากได้ สามารถล้างมือได้และไม่ทำให้อันตรายถ้าแอลกอฮอล์นี่ล้างผักไม่ได้ และเครื่องนี้เราเซ็นสัญญาซื้อกันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาให้เพื่อนๆเห็นกันเลยว่าใช้กันยังไง น้ำดียังไงนี่อีกครั้งหนึ่งแล้วคุณอิชิวตะที่ใส่สูทนะฮะแกเป็นเจ้าของร้านยา 60 สาขาในประเทศญี่ปุ่นบริษัทใหญ่พอสมควรเลยนะแล้วนี่เป็นโรงงานที่ผลิตเครื่องล้างเชื้อโรคสามารถล้างผักล้างอะไรได้ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะถ้าไม่ใช่ลูกค้าที่เป็น VIP จะไม่มีโอกาสได้เห็น มันใช้ยังไงเป็นยังไงนะเดี๋ยวไปดูวิธีการใช้กันเลย เดี๋ยวมาดูกัน นี่ตัวนี้นะฮะธรรมดาตัวนี้นี่คือเครื่องผลิตยาฆ่าเชื้อโรคซึ่งมันต่างกับแอลกอฮอล์สามารถเอามาบ้วนปากได้ 2 ตัวนี้นะฮะเอามาผสมกันเนี่ยจะสร้างยาฆ่าเชื้อโรคได้ 3 ตัน เครื่องนี้มันจะแพงหน่อยแต่ถ้าซื้อไปแล้วไปใช้ได้แล้วเนี่ยจะผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อโรคไม่อั้น สามารถล้างโต๊ะเช็ดโต๊ะได้ไม่อันตราย แต่เครื่องนี้นะฮะทางคุณอิชิวตะเนี่ยซื้อให้กับเรา ดังนั้นเดี๋ยวมาดูกัน แล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่ายกตัวอย่างเช่นไฮเตอร์ที่เอาไว้ล้างเสื้อผ้าเนี่ยมันก็เป็นสารอีกอย่างเขาเรียกว่า NaClO หรือเรียกอีกอย่างว่า NaClO คือโซเดียมไฮโปคลอไรด์โซเดียมไฮโปคลอไรด์เนี่ยมันอยู่ในไฮเตอร์นะฮะที่ล้างขวดพวกนี้นะฮะแล้วพวกนี้มันจะมีพลังน้อยกว่าเพราะอะไรครับมาดูในค่า pH เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเข้าใจยากหน่อยนะอาจจะเขาเรียกว่า ppm เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเข้าใจยากหน่อย ppm 200 นะฮะมีตัว ppm น้อยมากตัวเนี้ยแต่ถ้ามีเครื่องผลิตตัวนี้นะฮะมันจะสร้างน้ำยาฆ่าเชื้อโรคได้เยอะกว่า เดี๋ยวมาดูกันว่าทำกันยังไงนะครับเปิดน้ำนะฮะก็คือก่อนอื่นเนี่ยง่ายๆเลยก็คือเอาสายเนี่ยมาต่อกันนะฮะสายที่ว่าเนี่ยเอามาต่อกัน และมันจะสามารถสร้างค่า ppm ค่า ppm เนี่ยนะฮะประมาณ 200 ppm แล้วก็จะมีด่างประมาณ 6 เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะถ้ามี ppm 200 แล้วก็มีด่างประมาณ 6 เนี่ยนะค่า pH ประมาณ 6 เนี่ยนะฮะจะทำให้ผลิตออกมาได้ดีมากนะครับเนี่ยฮะที่ออกมาเยอะๆอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆนี่คือน้ำยาฆ่าเชื้อโรคด้วยเลยนะฮะฆ่าเชื้อโรคนี่คือได้รับการยอมรับจากบริษัทญี่ปุ่นอยู่แล้ว แล้วก็ได้รับการยอมรับจากนะครับบริษัทอาหารและยาของญี่ปุ่นนะฮะนี่เอาไว้ล้างมือบ้วนปากได้ด้วยนะฮะล้างได้เลยนะฮะแล้วผมเอามาจุได้แล้วบริษัทที่สร้างนะครับเครื่องผลิตฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วย แล้วก็มือก็จะไม่สากนะฮะแล้วดีต่อร่างกายธรรมดาแอลกอฮอล์จะอันตรายต่อร่างกายนะครับแล้วเราจะสามารถปรับตรงนี้ได้ด้วยปรับนี้กดตรงนี้นะฮะมันก็จะกระพริบนะฮะเราสามารถเปลี่ยนเป็น100เปลี่ยนเป็น50เปลี่ยนเป็น0เปลี่ยนได้นะเปลี่ยนเป็นแอร์ทั้งหมดเนี่ยนะฮะมันจะต่างกันเครื่องนี้เจ๋งมากที่เราเล่าให้ฟังคือตัวนี้ใช่ไหมฮะนี่ครับเอามาล้างสัตว์แล้วก็เอามาทำความสะอาดได้นะใช้ได้หมดเลยนะบ้วนปากได้แปรงฟันได้อาบน้ำร่างกายของคนชราได้ แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคได้ อันตรายน้อยกว่าพวกแอลกอฮอล์และผลิตได้เยอะกว่า กินได้หลายอย่างลองดูนะล้างผักแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องนะฮะรีดนมวัวแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะอ๋อเอาไว้ใส่นมนะเอาไว้ล้างที่ใส่นมนะฮะป้องกันนะพวกขยะต่างๆได้ด้วยนะแล้วก็เรื่องขวดอะไรต่างๆดีต่อร่างกายมากเลยน้ำเกลือดีต่อร่างกายคนแล้วก็พวกสัตว์กลิ่นเหม็นกลิ่นตัวก็จะเอาออกได้ด้วยครับปรับกลิ่นให้มันดีขึ้นได้เลยนี่แหละความเจ๋งของไอ้ตัวนี้มันจะมีค่า ppm แบบไหนผมจะให้เพื่อนๆได้ดูกันต้องใช้เครื่องตัวนี้ในการวัด ppm นำมาดูกันฮะน้ำที่ออกมาเอาน้ำที่ออกมาจากตรงนี้นะฮะมานี่ตักเข้ามานี่ผสมดูนะฮะเช็คผสมดูแบบนี้นะฮะขยับออกมามีความเข้มข้นของ ppm เยอะไหมถ้ามี ppm เยอะนั่นก็คือการฆ่าเชื้อโรคได้จริง 224 ppm นะเพราะฉะนั้น2ตัวนี้ผมอยากจะเล่าว่าเพื่อนๆมันต่างกันตรงไหนครับธรรมดาไอ้ตัวเขาเรียกว่าตัวโซเดียมไฮโปคลอไรด์เนี่ยตัวนี้มันเป็นตัวที่นะครับเป็นไฮเตอร์มันอยู่ในไฮเตอร์อยู่แล้วแล้วมันอยู่ในการล้างขวดของนมของเด็กอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้ามีตัวนี้ตัวเดียวน่ะจะมีการเก็บไว้ได้ไม่นานแต่ถ้ามีการผสม2ตัวนี้โซเดียมไฮโปคลอไรด์กับตัว HCl มันคือตัวภาษาอังกฤษไฮโดรคลอริก2ตัวนี้ผสมกันเมื่อไหร่นะครับมันจะสร้างยาฆ่าเชื้อโรคได้ไม่อั้นพวกเราเนี่ยตอนนี้เรากำลังจะผลิตแล้วนะฮะผลิตกันเพื่อเอาไปช่วยกับคนที่ไม่มีเงินซื้อกันเนี่ยมันจะดีขนาดไหนครับเนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมเดินทางมาในวันนี้นะครับเพื่อมาเรียนรู้ตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยเรียนวิธีการใช้เครื่องนี้นะครับตัวนี้กับตัวนี้นะฮะหาซื้อในประเทศไทยได้ด้วยโอ้โหนี่เจ๋งเลยนี่คือไม่ต้องซื้อแอลกอฮอล์อีกแล้วเพื่อนๆลองคิดดูดิ แอลกอฮอล์ตัวนี้ผมต้องซื้อมาขวดแล้วต้องหลายร้อยเยนนะฮะแต่ต้องต่อไปผมไม่ต้องซื้อละผลิตเองได้แน่นอนต้องไปขออย.ของประเทศไทยเราจะได้ช่วยกันให้กับนะหน้าที่ของผมคือต้องการให้เพื่อนๆมีความสุขแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นและมีการพัฒนาเรียนรู้สิ่งต่างๆแล้วเอาไอเดียเนี่ยมาพัฒนาให้กับคนในสังคมอีกนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีตัวนี้น่าจะเจ๋งมากเลยนะ โอเคนะฮะคิดว่าตัวนี้จะต้องเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆและคนในสังคมอย่างมากเลยครับ ผมต้องไปแล้วเพราะธุรกิจใหม่ย่อมเกิดจากไอเดียใหม่คนที่ได้ก่อนคนที่รู้ก่อนนั่นคือคนสำเร็จก่อนไม่ใช่ไปเลียนแบบคนอื่นเขาต้องทำในสิ่งที่คนอื่นยังไม่ทำครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับบ๊ายบายครับ
สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า @FujiFujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ